ที่ได้คุยกันกับฟลุ๊คหน่อยอาการน้องตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่เขาครับ
เอ่อตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะครับผมสำหรับน้องคืออย่างที่บอกครับว่าตอนนี้อาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะว่าไม่ค่อยมีอาการอะไรแล้วเพราะว่าอย่างที่เหลือแค่รอให้มันขีดมันจางแค่นั้นเองแล้วก็เราสามารถจะกลับมาร่วมงานกันเพราะว่า
เออ
คือโรคโรคนี้มันเป็นแค่ คล้ายๆโรคประจำถิ่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็หวังว่าทุกคนจะดูแลสุขภาพให้ไม่ไม่เจอสองขีดให้ได้
เราให้กำลังใจหรืออะไรยังไงกับ
โอ้ยกำลังใจเขากำลังใจท่วมท้นแน่นอนกำลังใจท่วมท้นอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนทุกคนหรือว่าแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าก็ทำให้จิตใจก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไหมครับ
อย่างน้องเขาเล่าไหมตอนที่เขาเจอสองขีดแล้วตกใจไหม
ไม่นะผมว่าเขาไม่ตกใจนะผมว่าเขาดูแบบชิลมากเลยอ่ะดูแบบ ด้วยด้วยแบบว่าความเขาแข็งแรงด้วยมั้งใช่ครับคือแบบไม่เป็นไรเลยชิลๆมาก
แล้วอย่างโอมเคยสองขีดยัง
ผมยังนะฮะผมยังปลอดปลอดทองอยู่ยังยังไม่ได้มีสองขีดเลยแต่ว่าก็ภาวนาขอให้ไม่เราก็ป้องกันตัวเองตลอดเหมือนกับพี่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆมีความกังวลมากแค่ไหนเพราะเราต้องทำงานทุกวันแล้วก็เจอคนเยอะ
จริงๆกังวลอยู่แล้วเพราะว่าด้วยความงานงานอย่างเราเราต้องเจอกับคนเยอะเราต้องมีการถอดแมสแต่เราก็เรียกได้ว่าแทงจมูกทุกวันกับเหมือนกับหลายๆคนที่แบบโอ้จมูกก็แทบจะแบบว่านี่กันแล้วแล้วก็ก็นั่นแหละฮะก็อย่างที่บอกดูแลสุขภาพแต่ว่าจะต้องมีเป็นจริงๆเราก็ห้ามไม่ได้แต่เราก็พยายามควบคุมตัวเองให้ดีที่สุด
อืมอย่างช่วงที่น้องติดโควิดนี้มันทำให้งานคู่เราต้องพักมาต้องแบบงดงานโปรโมท
เอ่อมีครับมีเพราะว่าเบรกเบรกกองไปก่อนด้วยความที่เราก็ต้องรอให้เขาหายก่อนเราไม่สามารถยังไม่ยังไม่ถ่ายทำต่อไม่ได้เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนของน้องเขาด้วยครับ
อันนี้มีเหลือเหลือเรื่องอะไรบ้างที่ต้องถ่ายคู่กัน
เอ่อมี
ตาม
หกศูนย์เก้า Bedtime Story ครับที่ต้องถ่ายด้วยด้วยกันตอนนี้เลยคิวสุดท้ายก็นั่นแหละฮะ
ที่สุดท้ายป่ะ
เออ
คิวสุดท้ายคิวสุดท้ายแล้วฮะ
แล้วก็
เออ
ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้ว
ต้องเลื่อน โอ้
ใช่ครับ
แต่คือแอดไนเสร็จแล้ว
Love at Nine เสร็จแล้วครับ Love at Nine เสร็จแล้วตอนนี้ก็ on air อยู่ on air อยู่ก็ฝากพี่ๆด้วยฮะ Love at Nine Oh My Sunshine Night
เออ
ใช่
เป็นไงบ้างเราจะได้เห็นโอมฟลุคทั้งปีเลยเพราะว่าตอนต้นเรื่องที่โอเค
ครับ
แล้วก็มา Love at Nine แล้วก็มาหกศูนย์เก้า
Love at Nine หกศูนย์เก้าใช่ครับก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวงานคู่แล้วก็ก็สามารถที่จะให้เห็นได้ทั้งปีมีอะไรให้แบบให้แฟนๆได้ดูกันครับไม่ไม่หาหน้าหายตาก็อย่าลืมกันก็พออย่างเงี้ยผมใช่ฮะ
อืม แสดงว่าทั้งปีก็คือเจอแต่หน้าโอมกับฟลุคเลย
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นแล้วก็ก็ไปตาม process ครับผมแต่ละงานแต่ละงานแล้วก็น้องก็มีงานคู่บ้างงานเดี่ยวบ้างก็สนุกสนานกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ฟลุคไม่กลัวคนเบื่อ
อะไรนะครับ
ไม่กลัวคนเบื่อ
ก็ก็เสียวเหมือนกันนะกลัวอย่าเบื่ออย่าเบื่อพวกผมเลย เราด้วยด้วยรักด้วยรักและภักดีนะ
จริงๆพอย้อนกลับมารับงานคู่กันแล้วมันจะต้องเลือกบทยังไงให้มันดูแตกต่างในแต่ละเรื่อง
ผมว่าการการเลือกรับงานคือเราเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็เหมือนสิ่งที่เหมือนมันแบบมันเป็นจังหวะชีวิตมากกว่าว่างานเนี้ยมันเราเหมาะกับตรงไหนว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราอาจจะไม่เหมาะหรือเหมาะอะไรเงี้ยเราก็อยู่ที่เราด้วยแล้วก็อยู่ที่แบบผู้ใหญ่ให้โอกาสด้วยเราก็ยังพร้อมรับงานเสมอๆสามารถจ้างได้นะครับ
ก็คือยังจ้างคู่กันได้อยู่
ถ้าคู่ได้ครับ
จริงๆมีคุยกันไหมพอรับงานเยอะๆเงี้ยมันต้อง
ยินดีครับ
design character ในแต่ละเรื่องยังไงบ้างให้มันดูแบบว่าแตกต่างกันคนจะได้ไม่สับสน
จริงๆมันเป็นการบ้านของนักแสดงทุกๆคนเพราะว่าด้วยความที่เราต้องเหมือนแบบมีการคิดตลอดเราเวลาเราได้รับงานโปรเจกต์สักหนึ่งงานเนี่ยอย่างอย่างงานเนี้ยหรือว่าทุกๆงานเราก็ต้องไปทำการบ้านไปทำอะไรมันแบบหนักพอสมควรนะเพราะว่าเราก็ต้องเป็นนักแสดงที่ที่ดีอะไรครับผมให้ สั่งสมประสบการณ์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างมารับเล่น character แบบพวกผู้หญิงผู้หญิงอะไรเงี้ยโอ้หวานแบบกลัวแบบคนจะแบบเออสับสนไหมว่าอยู่ดีมาวายแล้วมาเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อ จริงๆผมว่าผมมั่นใจผมมั่นใจว่าเรา คือเขาเขาแบบว่าเขาเข้าใจเราเขาแบบว่าเขา support เราผมว่าเขาน่ารักนะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรงานคู่งานเดี่ยวงานอะไรพรีเซนเตอร์งานอะไรเขาก็แบบจะตามมาทุกงานจะมีงานแบบซื้อของซื้ออะไรแบบที่มีรูปเราอะไรอย่างเงี้ยผมแบบว่ามีแล้วมาโพสต์มาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่ารักตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างวันนี้เขาก็มา support เราอย่างพร้อมเพรียง
ใช่ครับผมก็ขอบคุณจริงครับวันนี้มาโอ้โหถือกล้องมี food support มีแบบว่า โอ้โหเราก็ชื่นใจเนาะเราเป็นคนทำงานแล้วก็แบบว่าเห็นอะไรแบบเนี้ยเราก็มีกำลังใจในการทำงานมีพลังในการแบบอยากจะสร้างผลงานที่แบบดีๆให้กับเขาอะไรครับ
จริงๆเราดูแลเขายังไงบ้าง
จริงๆเหรอดูแลยังไงเรา เราอยู่กันแบบครอบครัวมากกว่าแบบไม่ว่าเนี่ยเราเจอกันเราพยายามที่จะแบบพูดพูดคุยกันเราอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันทุกคนบางคนก็แบบไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยผมเราอาจจะแบบเฮ้ยเราดูแลกันแบบเหมือนแบบเหมือนใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ใช่ครับ
จริงๆอยากจะขอบคุณเขาไหมที่เขายัง support เราจนถึงณวันนี้ทั้งๆที่วันนี้มันก็มีหลายสิ่งที่แบบว่าเออเขาอาจจะไหลไปบ้าง
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆที่แบบว่ายังรักยังรักกันยังแบบว่ายังอยู่ด้วยกันแบบว่ามีความสุขไปด้วยกันผมว่าเป็นอะไรที่อบอุ่นนะก็คืออย่างที่บอกว่าเด็กคนนึงเนี่ยมีมีกำลัง support มีแบบว่ามีพลังรักในการทำงานมีอะไรมันก็เป็นอะไรที่แบบทำให้เราอยากจะตื่นเช้าไปทำงานเพื่อสร้างผลงานให้กับเขาอะไร
ย้อนกลับไปวันที่เข้าวงการโอมคิดว่าโอมจะมาไกลได้เท่านี้ไหม
จริงๆผมไม่ได้มาไกลอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็คิดว่าเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ที่เหมือนแบบค่อยๆหาสั่งสมประสบการณ์ค่อยๆแบบอุดรอยรั่วต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรแต่เราเราก็ใช้การขยันหรืออะไรเงี้ยเอาเลยครับ
ตอนนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จยังโอหรือยังต้องพัฒนาฝีมือเรื่องการแสดงหรือเรื่องอะไรอีกไหมครับ
โอ้ยเยอะประสบความสำเร็จก็คงก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเราว่าผมว่าเป็นการแบบ เอ่อเรียนรู้แบบว่าได้เจออย่างเราไปทุกๆที่ไปทำงานทุกๆงานเราได้เจอคนใหม่ๆเราได้แบบ แบบเรียกได้ว่าเหมือนการ communicate กับผู้คนอะไรครับผมทำให้เราได้สื่อสารได้แบบได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลามีชั่วโมงบินที่เพิ่มสูงขึ้นอะไรแบบนี้ครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของคนคนหนึ่ง
อ่ะย้ำอีกทีโอมมีอะไรบ้างปีนี้เขาเยอะแยะมาก
ครับ ก็ตอนนี้ก็
ต้นปีไปแล้ว อันนี้กลางปีแล้วก็มี
ครับ
Love at Night
ตอนนี้ก็ผมขออัปเดตเลยก่อน ก็คืออันดับแรกก็คือ Love at Night Oh My Sunshine Night นะครับ ทุกวันจันทร์เวลาหนึ่งทุ่มทาง เอ เอส Play นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายทำ หกศูนย์เก้า Bedtime Story ครับ แล้วก็จะถ่ายทำเอ่อศึกเสน่หาไกรทองชลวันครับ แล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเปิดเปิดกล้องละคร fitting ละครอีกประมาณอีกสองวัน เป็นละครเรื่องใหม่เดี๋ยวก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีโปรเจกต์ต่างๆ ที่แบบยิบยิบย่อยๆ มา ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้ฝาก ไอ จี โอม underscore ฐิติวัฒน์นะครับ Twitter นะครับผมสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้จัก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
แล้วก็เรื่องนี้ด้วยลูกเรื่องนี้ด้วย
ก็เราแล้วก็เรื่องนี้นะครับผม Step Up to Runway เราก็จะเดินทางไปถ่ายทำกันที่ประเทศออสเตรียเป็นการเปิดกล้องวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ ก็คือ ยี่สิบหก ผมบินนะครับผม ยี่สิบหก ผมบินก็เป็นการแบบว่า ปฐมฤกษ์กันเลย ซึ่งเป็นการไปยุโรป
โอ้ อ่าโอเคขอบคุณพี่โอมครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะฝาก
โอกาสก็ขอบคุณทาง Bloom จริงๆขอบคุณมากๆครับ